ต่อยมวยง่ายมาก บัวที่พ้นจากตมถนัดทางเราอยู่แล้ว
โอเค
วันอากาศดีๆที่เชียงใหม่แบบนี้นะคะ วันนี้มิ้นมีภารกิจไปพบกับนักมวยซุปเปอร์สตาร์ที่ดังระดับโลกเลยนะคะ ที่นี่ก็คือค่ายมวยบัญชาเมฆบัวขาววิลเลจนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลย แถมวันนี้อากาศเป็นใจอากาศดีสุดๆไปเลย
เราเจอพี่บัวแล้วนะคะ เข้ามาก็เจอพี่บัวเลยค่ะ ไป
พอเข้ามาถึงแล้วนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนิดนึง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินก็มาในลุคคมคมสเปซนะคะ ก็มาเยี่ยมค่ายมวยบัวขาววิลเลจอีกครั้งค่ะ หลังจากที่มินได้มาก่อนโควิดมานะคะ ก็ครั้งนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งค่ะ วันนี้เราก็จะได้เห็นนักมวยตัวเป็นๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันค่ะ
วันนี้ที่ค่ายมวยอากาศดีมากๆเลยค่ะ
อย่างที่มินบอกไปตอนแรกนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมากันที่บัวขาววิลเลจค่ะ ซึ่งตอนนี้มินก็ถึงแล้วนะคะ เจอพี่บัวขาวแล้วด้วยค่ะ นี่ <laughs> พี่บัวขาวยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้นะคะ คือรูปปั้นต้อนรับนะคะ ก่อนเข้าค่ายมวยค่ะ ตรงนู้นเป็นจุดซ้อมมวยนะคะ โอ้โห วันนี้ฝนโปรยปลายด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง ก็วันนี้เป็นอีกครั้งที่ได้กลับมาที่นี่นะคะ หลังจากที่มาเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูว่าพี่บัวขาวอ่ะ เขาจะร้องเพลงเฮ้ย พี่บัวขาวจะร้องเพลงค่ะทุกคน ซึ่งมิน่าเคยดูตามรายการต่างๆ ที่พี่บัวขาวไปออกอ่ะ พี่บัวขาวเสียงดีมากเลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะได้มาได้ยินพี่เขาร้องเพลงสดๆตรงนี้ แต่ว่าเราจะอุบไว้ก่อนว่าเป็นเพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
แต่ฟังเพลงในยูทูบแล้วนี่ง่ายเลยอ่ะร้องในยูทูบดี
เจอพี่บัวจริงๆแล้วค่ะ พี่บัวกำลังฝึกร้องอยู่นะคะกำลังแบบว่าเตรียมตัวตอนนี้
โอ้เสียงดีเลย
ภูมิใจในความเป็นไทย
วันนี้นะคะมินก็ได้รับเกียรติมากๆเลยค่ะ ได้มาฟังเพลงที่พี่บัวขาวร้องนะคะ เป็นโปรเจกต์ร่วมกับกีวีคมคมค่ะ
เดี๋ยว
ภูมิใจในความเป็นไทยด้วยเลือดนักสู้ในกาย
ความเป็นไทย ด้วยรักสู้ในกาย
นี่จะมีซ้อมอีกไหมคะพี่บัวขาว
มีครับมีมี
ขอดูได้ไหมคะ
ก็ได้ไม่ใช่ปัญหาไม่เสียตังค์ ดูได้
แต่วิ่งชะงักนิดหนึ่งนะ
ลองลองต่อยแฟนหนูได้ไหมคะ
เฮ้ย แน่ใจว่าจะได้กลับไปถ้าเกิดได้ต่อยอ่ะ กลับไปยังแบบสภาพเดิมยังได้นะ
จริงๆอีกแป๊บนึงก็ได้
โดนต่อยแน่ ต่อยมวยกับร้องเพลงอันไหนยากกว่ากันคะพี่
ต่อยมวยง่ายมาก ต่อยมวยนี่กระดิกปิ๊บปิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บลง
เนี่ยก็
สบาย
ยิ่งเพลงแรปด้วยใช่ไหมคะ
แลบด้วยพระเจ้า
ดูเหนื่อยมาก
เออครับ
แต่เพื่อโปรเจกต์นี้ค่ะ สู้ๆค่ะพี่บัว
ไม่สู้ต้องสู้ไปทำไงได้
โอเค
มาจุดนี้แล้ว
เออ
ถอยก็ไม่ได้ด้วย ขึ้นเวทีแล้วก็ต้องซัดแล้ว
ตอนนี้พี่บัวขาวกำลังจะร้องแล้วค่ะ
ที่ที่เซ็นอยู่
เราไปเชียร์กัน
โอ้
ครับพี่
นี่ปิดแล้ว
ไม่ไม่เป็นคนละออฟครับพี่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ภูมิใจในความเป็นไทยด้วยเลือด
เสียงใหม่ตัวเอง
ภูมิใจในความเป็นไทยปะทะกับลม ก็นี่คือคือคือสัญลักษณ์สัญลักษณ์ไทย
อันนี้เป็นทริคเลยใช่ไหมพี่ โอ้เป็นทริคเลย
ทาด้วยร้องเพลงด้วยไง
เพิ่มความมั่นใจแล้ว
เพิ่มความมั่นใจไง บัวจิพ้นจากตม ปลดปล่อยแม่ไม้มวยไทยออกมา
ตอนนี้มินอยู่กับพี่บัวขาวแบบใกล้ชิดมากเลยนะคะ เราเคยเจอกันเมื่อสี่ปีก่อนพี่บัวขาวพอจะจำหนูได้ไหมหล่อกว่าเดิมค่ะ
ยังหล่อเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่หล่อกว่าเดิมผมว่างั้นแหละ
จริง <laughs> วันนี้เหนื่อยไหมคะพี่
ไม่เหนื่อยครับเพราะว่าเรามันเป็นเรื่อง ถนัดทางเราอยู่แล้ว
โอเค เมื่อกี้เสียงยังเหลือเหลือ
เหลือๆครับเดี๋ยวกลับไป
ตะโกนมาสามชั่วโมงยังเหลือเหลือนะคะ
อืม เหลือๆครับเดี๋ยวไปซ้อมมวยต่อเนี่ย
เดี๋ยวไปซ้อมมวยต่อเดี๋ยวเราจะไปดูพี่บัวขาวซ้อมมวยกันต่อนะคะ
ดูดูกำลังเยอะเพราะเราต้องเอาพลังออกไม่งั้นนอนไม่หลับ
เพราะว่าพี่บัวขาวกำลังจะมีต่อยครั้งใหญ่ใช่ไหมคะ
คือ ใช่สิบเก้านี้จะถึงนี้แล้วสิบเก้าที่
ทุกคนรอเชียร์มากๆเลยนะคะ เพื่อนหนู ดี เอ็ม มาเต็มเลยค่ะว่า
ละ
เอฟ ซี พี่ขนาดชาวต่างชาติยัง
ละ
ดี เอ็ม มากันเต็มเลยว่า
แต่งั้น
บัวขาวเหรอ
ใช่
สุดยอดอันนี้คือแบบที่สุดของความซูเปอร์สตาร์ขอบคุณพี่บัวขาวมากค่ะ
สุดยอดไหม นาน
เดี๋ยวขอไปดูไปดูซ้อมด้วยค่ะค่ะ
เจอกันใหม่ ซ้อม ไปเลย
แล้วเราก็ย่องเบาตามพี่บัวขาวไปดูซ้อมนะคะ ไปดูนักมวยค่ะ นักมวยซ้อมต่อยกันค่ะวันนี้
ที่นี่เป็นค่ายมวยที่วิวสวยมากเลยดูดูเมฆลอยต่ำ ตอนนี้ก็พี่บัวขาวกำลังจะซ้อมมวยแล้วนะคะ
เห็นพี่ๆเขาซ้อมแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเป็นนักมวยนี่แบบยากมากเลยนะคะ
แค่ดูก็เจ็บแล้ว
ทีนี้ไม่มีเวลาผมก็เลยโดนยักแย่ขึ้นมาแล้ว
พี่บัวขาวบางทีปั่นจักรยานด้วยนะคะ
แล้วกัน พันครับนี่ครับคือเขา
มันจะช่วยลีนใช่ไหมคะพี่
นี่ครับเพราะว่ามันก็ทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้ครับมันมันเอ็นพวกอะไรมันแข็งอยู่แล้ว มันช่วยได้เรื่อง กินเรื่องอะไรอย่าง
อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะทุกคนนักมวยระดับแชมป์โลกนะคะ ที่มีรางวัลการันตีไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ เขาจะมาร้องเพลงที่ฟังแล้วต้องฮึกเหิมตามๆกันค่ะ รอติดตามชมนะคะ